สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาอัปเดตนะหนึ่งเรื่องสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะได้รับแล้วก็เห็นการปรับนะครับในเรื่องของการโอนเงินช่วยเหลือเงินสงเคราะห์บุตรนะครับจากเดิมเนี่ยแปดร้อยบาทนะครับก็ล่าสุดนะครับปรับเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งก็มีผลนะตั้งแต่นะครับในเรื่องของเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันสำหรับในเรื่องของเงินที่ปรับจาก แปดร้อย ต่อบุตรหนึ่งคนถูกไหมครับสูงสุดเนี่ยได้ถึงสามคนเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับก็มีการเริ่มจ่ายนะเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน สำหรับผู้ประกันตนนะครับมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ซึ่งงวดแรกนะครับผมที่โอนเนี่ยก็คือเดือนเมษายนนะครับก็วันที่ สามสิบ เมษายนนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์นะครับที่ปรับจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับบุตรที่ตรงตามเงื่อนไขนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีนะครับแล้วก็สามารถยื่นได้คราวละไม่เกิน สาม คน จะมีการโอนเงินให้ทุกสิ้นเดือนนะนะครับซึ่งสามารถดูรายละเอียดนะครับผ่านเว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับซึ่งในเรื่องของการเริ่มจ่ายเนี่ยนะครับตามที่ปฏิทินวางไว้นะครับก็ถ้าดูในเรื่องของมกราถูกไหมครับก็จะมีการโอนเงินเข้าวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับเดือนกุมภาพันธ์วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคมวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเมษายนที่ผ่านมาล่าสุดก็คือวันที่ สามสิบ ซึ่งเดือนนี้นะครับปรับจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ วันที่ และก็เดือนปัจจุบันก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับผมก็จะโอนเข้า หนึ่งพัน บาทนะครับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับก็ไล่ยาวไปเรื่อยๆนะนี่ก็เป็นลักษณะนะครับที่เราสามารถตรวจสอบตรวจเช็คในเรื่องของการช่วยเหลือที่เรียกว่าเงินสงเคราะห์บุตรนะครับผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์นั่นคือมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะครับเงินสงเคราะห์บุตรครับก็เป็นโครงการสร้างแรงจูงใจและส่งเสริมนะครับให้มีบุตรและแบ่งเบาภาระการใช้จ่ายของผู้ประกันตนสำหรับผู้ปกครองที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และก็ สามสิบเก้า นะครับซึ่งมีบุตรนะครับที่ตั้งแต่แรกเกิดนะตรงตามเงื่อนไขก็ถึง หก ปีบริบูรณ์นะฮะไม่เกิน สาม คนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตเพิ่มเติมให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับสำหรับในเรื่องของแอปพลิเคชันอันนี้น่าสนใจเคยอธิบายและแบ่งปันไว้แล้วนะครับท่านสามารถดาวน์โหลดนะครับนะแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus นะครับแล้วก็ดำเนินการเขาเรียกว่าลงทะเบียน ท่านไหนที่ลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับให้ท่านดำเนินการกรอกนะเขาเรียกว่าเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก นะแล้วก็กดปุ่มถัดไป สิ่งสำคัญครับก็คือการใส่รหัสพินนะก่อนที่ใส่รหัสพินเนี่ยจะขึ้นนะครับว่าเราชื่ออะไรนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด ถ้าเราลืมรหัสพินนะครับกดด้านล่างตรงนี้ได้นะครับเราก็กรอกไปมีหกหลักนะนะครับเมื่อเรากรอกถูกต้องนะครับก็จะมาปรากฏนะครับสำหรับในเรื่องของหน้าตาที่เรียกว่านะครับผมภาพรายละเอียดการส่งเงินสมทบท่านส่งไปแล้วกี่เดือน หน้าตาข้างบนครับมีชื่อนะครับมีในเรื่องของมาตราที่เราจะได้รับสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ทันตกรรมคงเหลือยอดเงินนะครับในเรื่องของชราภาพนะครับต่างๆเนี่ยดูตรงนี้ได้ ไฮไลท์สำคัญที่พามาดูก็คือตรงนี้ครับ ด้านบนจะมีช่องตารางอยู่นะครับด้านบนซ้ายมือ เวลาเรากดเข้าไปอะครับมันก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นหน้าหลักโปรไฟล์การแจ้งเตือนนะครับเงินสมทบผู้ประกันตนนะครับเงินสมทบชราภาพรายปีสิทธิผู้ประกันตนข้อมูลการใช้สิทธิ์การทดลองสิทธิ์นะครับการแชทนะยื่นรับประโยชน์กรณีชราภาพตารางนัดหมายการเปลี่ยนโรงพยาบาลการสมัครมาตรา สี่สิบ การลงทะเบียนคนว่างงานนี่คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าภาพรวมที่สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับสิ่งที่จะปรากฏนะก็คือสิทธิประกันสังคมตรงนี้นะครับหรือว่าสิทธิผู้ประกันตนสามารถกดดูได้เมื่อกดครับจะมาปรากฏหน้านี้นะครับให้เราเห็นว่าไอสิทธิประกันตนของเราเนี่ยนะครับผมนะมีในการหรือว่าครบในเรื่องของตรงตามเงื่อนไขมีอะไรบ้าง ถ้าดูโดยรวมนะครับก็จะมีแปดสิทธิ์นะครับถ้าดูจากตัวอย่างนี้นะครับก็คือครบเงื่อนไขหรือท่านสามารถมีสิทธิ์ใช้ได้หกสิทธิ์ตรงนี้อีกสองสิทธิ์เนี่ยก็ยังไม่ตรงเงื่อนไขถูกไหมฮะนี่คือเป็นรายละเอียดที่แจ้งกันนะครับน่าสนใจสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เอส เอส โอ Plus นะครับสามารถดาวน์โหลดมานะครับเพื่อจะดำเนินการดูรายละเอียดนะก็จะมีความเขาเรียกว่านะเขาเรียกว่าสะดวกมากขึ้นสำหรับในเรื่องของท่านที่ต้องการตรวจสอบตรวจเช็คนะครับไฮไลท์สำคัญตัวหนึ่งที่เคยแจ้งไปในคลิปก่อนหน้านั่นคือในเรื่องของเกี่ยวกับการทดลองสิทธิ์อันนี้ก็ให้ท่านสามารถดูตัวเลขหรือว่าคำนวณได้เลยว่าถ้าในกรณีที่ท่านส่งเงินสมทบนะครับจำนวนกี่เดือนถูกไหมนะครับจะเมื่อนะครับครบตามเงื่อนไขนะในเรื่องของการได้รับสิทธิ์นะก็คือการได้รับเงินชราภาพท่านจะได้รับเดือนละกี่บาทนะอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับดูได้ทั้งบำเหน็จแล้วก็บำนาญเลยทีเดียวนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะท่านไหนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus นะครับก็สามารถดำเนินการดาวน์โหลดได้สะดวกแน่นอนนะครับทีนี้ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าคู่ขนานกันสำหรับในเรื่องของเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางแต่ว่าจะเป็นกลุ่มนะครับที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ตามปฏิทินนะครับก็จะเป็นเมื่อวานถูกไหมที่มีการโอนเงินเข้านะครับเดือนถัดไป นะครับก็จะประมาณวันที่สิบนะครับผมนะอันนี้ก็แจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของมาตราสี่สิบกลุ่มอาชีพอิสระนะก็แยกออกจากตะกี้นี้ที่เป็นในเรื่องของมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้านะครับผมเอาละภาพประมาณนี้นะครับอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็แจ้งแบ่งปันกันนะเกี่ยวกับการปรับอัตราการช่วยเหลือเกี่ยวกับการนะครับโอนเงินสงเคราะห์บุตรนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นเดือนแรกนะครับในเรื่องของการปรับอัตราการโอนให้จากแปดร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับส่วนเดือนนี้รับเงินโอนเข้าวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับก็คือสิ้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมเอาละขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ